ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
มาร์กี้ ราศรี คุณแม่น้องมีก้าและน้องมีญ่า เป็นนักแสดงมากฝีมือสำหรับดารานักแสดง มากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวมาร์กี้ ราศรี ดารานักแสดงสาวที่เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงคุณภาพอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ โดยเธอนั้นโลดแล่นอยู่บนเส้นทางบันเทิงมานานพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งเธอนั้นก็มีผลงานการแสดงละครอย่างมากมายหลายเรื่อง ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละเรื่องนั้นปังทุกเรื่อง และหลายคนคงทราบกันดีว่าตอนนี้เจ้าตัวนั้นแต่งงานกับหนุ่มป๊อก ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็มีทายาทด้วยกันถึง2คนอย่างน้องมีก้าและน้องมีญ่า ซึ่งล่าสุดก็มีคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องแฝดโดยเสี่ยมีก้ายื่นขนมป้อนน้องมีญ่ากิน อย่างแฮปปี้อร่อยอร่อยพี่ๆแฟนคลับเห็นแล้ว ก็อดที่จะเอ็นดูไม่ได้กับความรักกันของพี่น้องบ้านนี้ รู้เลยว่าพ่อแม่สอนและปลูกฝังมาดีมาก แต่ทางนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาเตือนด้วยความเป็นห่วง หลังเห็นท่านั่งของเด็กๆ โดยได้ระบุว่าด้วยความหวังดีนะคะ พยายามอย่าให้น้องมีญ่านั่งขาแบบนั้นมาก ขาจะผิดรูปนะคะ น้องของเราชอบนั่งแบบนั้นตอนนี้ประถมแล้ว เวลาเดินเข่าจะขัดกัน ล้มบ่อยมาก เคยอ่านผ่านๆ ว่าเพราะเกิดจากการนั่งท่าเอ็ม นั่นเองล่ะค่ะ